คำถามนี้ มีศัพท์ตัวที่เป็นประเด็นสำคัญก็คืออโหสิกรรม อโหสิกรรมในทางพุทธศาสนานั้นมีความหมายสองอย่าง อโหสิกรรมอย่างแรก ก็คือ บุคคลที่เป็นพระอรหันต์ กรรมดีกรรมชั่วที่ท่านทำนั้นหลังจากที่ท่าน ปรินิพพานแล้ว คือขันธ์ห้าท่านก็ดับด้วยดับรอบปรินิพพานดับรอบขันธ์ห้าก็ไม่มีอยู่แล้วทั้งบุญและบาปนั้นเป็นอโหสิกรรมคือให้ผลไม่ได้อีก อย่างนี้ก็เป็นอโหสิกรรมประเภทหนึ่ง ประเภทที่สอง กรรม ที่ให้ผลแล้วก็คือว่า เสวยวิบากแล้ว ผลมันได้ให้เสร็จไปแล้วเป็นอโหสิกรรม กรรมที่ทำมานั้นเป็นกุศลกรรมก็ให้กุศลวิบากไปแล้ว อกุศลกรรมก็ให้อกุศลวิบากไปแล้วเช่นทำกรรมดีได้บุญไปเสวยสุขเป็นเทวดาเมื่อกรรมนั้นหมดกำลังเป็นอโหสิกรรมแล้วเพราะให้ผลไปหมดกำลังของเขาแล้ว ทำชั่วไปตกนรก ชดใช้ในนรกแล้ว กรรมชั่วที่ทำนั้นก็หมดแรง ให้ผลไม่ได้อีกก็เป็นอโหสิกรรมอโหสิกรรมมีสองอย่างดังนี้ ส่วนอโหสิกรรมที่พูดกันในสังคมทั่วไปเช่นไปยิงเขาตาย แล้วก็ไปขอขมาหน้าศพไปขออโหสิกรรม อันนั้นไม่ใช่อโหสิกรรม เพราะกรรมไม่สามารถจะอโหสิกันได้ โดยการที่อีกคนยินยอมบอกคุณไม่ต้องรับกรรมนั้นมายิงผมแล้วผม ยกโทษให้อันนี้เป็นอภัยทาน หรือพูดง่ายๆว่าที่เราไปขอกันนั้นเราขออโหสิเวร เวรคือการจองร้างจองผลาญกัน เกิดจากบุคคลสองคน ทำผิดต่อกัน หรือบุคคลฝ่ายเดียวก็ได้จองเวร อีกคนหนึ่งไม่จองเวรยกตัวอย่างเช่นพระพุทธเจ้ากับพระเทวทัต พระเทวทัตนั้นจองเวรพระพุทธเจ้าตลอด แต่พระพุทธเจ้าไม่เคยจองเวรกลับ การจองเวรนั้นทำฝั่งเดียวก็ได้ เพราะฉะนั้นการอโหสิเวรเนี่ย เวลาไปขอเนี่ย อีกคนหนึ่งแสดงว่ามีความตั้งใจที่จะทำร้ายเราไปขอให้เขายกเลิกความตั้งใจ ภาษาไทยใช้คำดีมากคือจองเวรจองไว้ก่อนมีโอกาสเมื่อไหร่จะเอา เช่นไปจองโต๊ะเก้าอี้ตามร้านอาหารไปจอง นะไปจองไว้ ฉันจะมาใช้ อันนั้นแหละเป็นการจองเวร คือเราตั้งใจเราไว้เลยว่าบุคคลผู้นี้เจอกันเมื่อไหร่ฉันจะทำร้ายเธอ อันนี้เราจองเวรเขา เขาก็บอกว่าเจอเราเมื่อไหร่เขาจะทำร้ายเราก็เป็นจองเวรเรา การจองเวรนั้นขึ้นอยู่กับจิตของแต่ละบุคคล อย่างที่ยกตัวอย่างพระพุทธเจ้าไม่เคยจองเวรเพราะฉะนั้นการที่ไปขออโหสิเนี่ยจริงๆเป็นขออโหสิเวร อย่าจองเวรเราเลย ถ้าเขาให้ แล้วใจเราก็ไม่จองเวรเขาเขาก็ไม่จองเวรเรา เวรนั้นระงับ แต่การจองเวรนั้นถึงไปขอแล้ว ใจของเราน่ะยกให้เขาแล้วเราไม่ผูกพันที่จะทำร้ายเขาแล้วแต่ถ้าเขาไม่ให้ เขาก็ยังจองเวรเราอยู่ได้ต่อไปอีก การอโหสิที่เราไปขอนั้น การขอต้องเข้าใจว่าเป็นสิทธิของผู้ขอ การให้เป็นสิทธิของผู้ให้เราขอแล้วเขาไม่ให้ เราไปยิงเขาตายแล้วบอกขอนะอย่าโกรธกันเลยนะอย่ามาจองเวรกันเลยเขาอาจจะไม่ให้เราก็ได้เพราะเราทำร้ายเขารุนแรง อย่างนี้เรียกว่าการขออโหสินั้นไม่สำเร็จ แต่ว่าใจเราเองต่างหากที่เราสามารถที่จะควบคุมได้คืออย่าไปจองเวรเขา อันนี้เป็นความถูกต้องของเรา และเราก็จะได้ไม่ต้องทำกรรมชั่วการจองเวรนั้นเป็นการทำกรรมชั่วเป็นการตั้งเจตนาที่จะทำกรรมชั่ว เพราะฉะนั้นการจองเวรนั้นเป็นเรื่องไม่ดีด้วยประการทั้งปวง ยกมันทิ้งไปซะให้อภัยเขาซะอภัยทาน เราทำที่เรายังไงเราก็ดีเพราะเราไม่ได้ทำชั่วถามว่า ตั้งใจจองเวร เจอกันยิงเลย มีเยอะแยะ มากมายที่เจอในข่าว บอกว่ามีอะไรโกรธเคืองกันไหมไม่มีพอเห็นหน้าแล้วมันเกลียดสุดใจเลยชักปืนยิงเลย ยิงข้างหลังด้วย นะเพราะว่าเกลียดแบบคงจะจองเวรกันไว้จริงๆ แล้วถามว่ายิงเขาตายแล้วผลกรรมของใครของเราคนยิงนะ เรายิงเขาตาย กรรมชั่วอยู่ที่เราเราต้องไปเสวยวิบากชั่ว การตั้งใจจะทำความชั่วนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยเพราะเป็นโทษแก่ตัวเองโดยฝ่ายเดียว เขาโดนยิงตายเขาก็ไปเกิดใหม่ เขาก็มีบุญมีกุศลมี ที่เขาสะสมเอาไว้เขาก็ไปดีชีวิตเขาดีเขาอาจจะหมดชีวิตนี้เขาไปเกิดใหม่ดีกว่าเดิมอีกอะไรก็ได้ ก็ไปตามบุญของเขา แต่เรานะทำกรรมชั่วแล้วก็ ตั้งเจตนาที่จะทำด้วยทำมันทุกชาติเลยเจอเมื่อไหร่ทำเสร็จก็ไปเสวยวิบากไปตกนรกเช่นยิงเขาตายไปตกนรก พ้นจากนรกมาแล้วเจอกันฆ่าเขาอีก ยิงเขาอีกก็ไปตกนรกอีกเวลาตกนรกใครทุกข์ เราได้ยิงเขาหนึ่งที เขาตายจบชีวิตเรามีความสุขแค่ไหน แล้วตอนที่เราไปตกนรกรับโทษทัณฑ์ในนรกถูกเผา เดือดร้อนเป็นระยะเวลายาวนานคุ้มไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยกำจัดเสียคิดจะจองเวรใครเลิกเลย ฉันอโหสิ อโหสิในที่นี้ไม่ใช่อโหสิกรรมอโหสิเวรฉันไม่เอาเวรนั้นฉันไม่จองแล้วเลิกจองเวรนะมีอภัยทานให้เขา ชีวิตเราจะสบายมีความสุข เจริญพร